นั้นเราจะแบ่งเป็นสามค่ะ ช่อที่หนึ่งเล็กมากๆ ช่อที่สองกับช่อที่สามจะใหญ่ค่ะ ใหญ่มากๆเลย หลังจากนั้นเราจะไขว้กันค่ะ ถักผมเป็นเปียสามธรรมดาเลยนะคะ ถักไปให้ได้สักหน่อยนึงอะค่ะ ให้ได้สัก สามสี่ ครั้ง และเราก็จะดึง เราจะคลี่ผมอะค่ะ เฉพาะผมอันที่ใหญ่ๆอะค่ะ ถักต่อไปอีกค่ะ ถักไปประมาณสัก สามสี่ รอบแล้วเราก็จะดึงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้มันแบนๆเลยนะคะเพื่อนๆ แบนๆใหญ่ๆ จะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ค่ะ แต่จะดูลักษณะความแบนๆนะคะการเก็บปลายผมนะคะ งุ้มปลายผมแบบนี้ลงด้วยนะคะ แล้วก็ใช้ยางรัดค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ทำผมด้านขวาเหมือนด้านซ้ายทุกประการเลยค่ะ เมื่อถักได้แล้วเราก็จะคลี่ในส่วนผมที่หนานะคะ ให้แบนออกไปใหญ่ๆเลยค่ะนำมาติดให้มันเฉียงลงแบบนี้ได้นะคะ หลังจากนั้นเราจะติดกิ๊บดำให้แน่นหนานะคะ สัก สามสี่ ตัวค่ะ แล้วเราก็จะถักเปียสามลงมาค่ะ เป็นเปียนูนนะคะ เพื่อเก็บปลายผมให้เรียบร้อยค่ะ ถักเปียนูนธรรมดาเลย ถักลงมานะเสร็จแล้วเราก็จะรัดยางให้เรียบร้อย เราก็จะดึงให้ผมแบนๆใหญ่ๆออกมาค่ะ เพื่อเพิ่มความหวาน จะเป็นลักษณะเปียที่เราดึงเฉพาะส่วนที่ใหญ่นะคะ เราดึงเฉพาะส่วนที่ใหญ่ออกมา สองข้างนะคะ เราก็มารวบ